สามใบเถา
ยาค่ะ
คนคนไหนคนโตคะ
อันนี้คนโต
คนนี้คนโตค่ะ
เล็กสุด
จริงอะ
เอาไม้คนโต
เอาใหม่เอาใหม่
อันนี้พี่สาวคนโต เอ่อที่น่ารักที่สุด อันนี้พี่สาวนิด อันนี้นิดเป็นคนสุดท้องจ้า
โอ้ไม่น่าเชื่อเลย แล้วก็คนโตชื่อ
จ้า
คนโตชื่อ
เอาเอาชื่อเล่นหรือชื่อจริง
เอาชื่อเล่นนะคะชื่อเล่น
ชื่ออ้อ
ชื่ออ้อ
อ้อ
อ้อค่ะ
ก็มีร้านนวดเหมือนกันใช่ไหม
ที่ฮาแลมจ้ะ
มีค่ะอยู่ที่ฮาแลม
อยู่ที่ฮาเลมชื่อร้าน
ชื่อร้าน Bangkok Wellness and Spa ค่ะ
กี่ปีแล้วคะ
โอ้สิบเอ็ดปีแล้วนะคะ
สิบเอ็ดปี ค่ะ
ค่ะ แล้วพี่ของนิดล่ะ
หนูนะ
อันนี้เพิ่งมาอยู่ค่ะ
หนูเพิ่งมาอยู่หนูรับจ้างพี่สาวกับน้องสาว
โอ้ยง่ายเนาะง่ายเนาะเออดีน่ามีความสุขนะหรือว่ามีพี่น้องอีกไหม
จ้ะ
สวัสดีค่ะ เจอกัน
ค่ะ
มีพี่น้องอีกไหมหรือมีแค่สามคน
มีแต่ว่าที่ที่มาอยู่เนเธอร์แลนด์นี่ก็สามคนค่ะ ค่ะ แต่ว่า
ดีจังเลย
โอหลานสาวอีกคนหนึ่ง แต่ว่าถ้าเป็นพี่น้องอีกคนหนึ่งก็ที่ว่าอยู่แคนาดา แล้วก็อยู่ดอยชแลนด์อืม แล้วก็อยู่เมืองไทยอีกหนึ่งเอ่อสามคน แต่ผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่งนะคะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อค่ะ
ขอบคุณมากเจอกัน
ขออนุญาตนะคะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
แล้ววันนี้ทำบุญร้านมีความรู้สึกยังไงบ้าง
โอ
วันนี้ โอ้อิ่มบุญ
้ยอิ่มบุญมากเลยดีใจวันนี้มีพี่ปริยามาพี่สาวมาวันนี้ปี
ยิ้ม ห้าปี
แล้วก็เพื่อนๆพระอาจารย์ก็มาจากวัด
ค่ะเพื่อนเพื่อนกัลยาณมิตรทุกคนพระอาจารย์ก็มาจากวัดอัมสเตอร์ดัม
ค่ะ
จ้ะก็ดีใจแล้วก็อิ่มบุญกัน
ค่ะก็ขอให้กิจการรุ่งเรืองต่อๆไปเนาะ
สาธ
ขอบุคุณค่ะ
สาธุ
ขอบคุณค่ะ
ขอความสุขความเจริญขอให้คนสัมภาษณ์ก็สุขภาพแข็งแรง
ค่ะก็ดีใจที่ได้มานะแล้วก็ว่าเอ่อตอนที่เปิดร้านครั้งแรกเลยอะ
ใช่
พี่ก็ได้มาก็นานแล้ว
นานแล้วแต่ยังเห็นรูปพี่อ้ออยู่
เจ็ดแปดปีก็ยังเจอกันไม่เปลี่ยนกันเลยนะยังสวยกันเหมือนเดิมนะ
ใช่จำได้
สวย
ย่า
ก็
หน้าใสเหมือนเดิม
<laughs> ใช่
ไปพูดแรง
ขอบคุณค่ะ
พูดแรงก็เจ็บ น้ำหนักขึ้นพูดแรงก็เจ็บ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เรียกว่าวันนี้เหมือนกับ เอ่อเขาเรียกว่าเอ่อเหมือนกับนัดกันมาที่นี่ อืม ที่นี่เห็นบรรยากาศแบบไทย ๆ เลย artist ไทยที่นี่ artisan มาเห็นบรรยากาศตรงนี้ แล้วก็เอ่อเห็นร้าน อืมก็เห็นเจ้าของร้านตัวแค่นี้แต่ดูร้านเนี่ย ขนาดนี้นะเพราะฉะนั้นมีแรงบันดาลใจอะไรยังไง ท่านกิติชัยท่านวิเคราะห์เจาะลึกแล้ว อะไรยังไงถึงกล้าคิดกล้าทำขนาดนี้นะคุณร้านก็กล้า
ก็
กล้าที่จะทำ
สนับสนุน
สนับสนุนเต็มที่เลย นามของท่าน nickname ของท่านชื่อ ชื่อว่า มหาซอกกราวแปลว่ามหาบ้านนอกซอกกราวภาษาเขมร.